ดูบรรยากาศตอนเช้ากัน โอ้ย โอ้ย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยล่ะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องอันเนาะ น้องอันน่าจะยังไม่ตื่นนะครับ เนี่ย นอนอยู่นะครับตอนนี้ โอเคเพื่อน เราดูบรรยากาศยามเช้ากันนะครับเนี่ย นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าที่บ้านที่นี่นะครับผม บ้านฟาร์มลับนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติจังหวัดขอนแก่น นี่นะครับ คือบรรยากาศริมน้ำนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน โอ้โห แค่นี้ก็คือเป็นเหมือนโรงเถียงนานะครับเนี่ย ฝั่งนู้นนะครับก็เป็นบ้านของพี่ประเชิญนะครับ เป็นบ้านของพี่ชายแกนะฝั่งนู้น แล้วฝั่งนี้นะครับก็เป็นเหมือนเป็นป่านานะครับเนี่ย โอ้โห บรรยากาศตอนเช้านี่คือหาไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นบ้านทรงเก่าสังกะสีนะครับ ที่ว่าน่าอยู่มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเราก็ได้พักกันที่นี่นะครับเนี่ย นี่ครับคือที่ดินของพี่ประเชิญนะครับ ข้างหลังเนี่ยนะครับ โอ้ย อากาศสดชื่นมากเลยนะครับ แบบว่าหาที่ไหนไม่ได้นะครับ ถ้าตรงนู้นนะครับก็เป็นแบบเชิงภูเขาเลยนะครับเนี่ย โอ้โห โอเค เดี๋ยวจะแพนกล้องให้เพื่อนดูฝั่งนู้นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราก็ รอตื่นกันให้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะเรามีนัดกับน้องอันต่อครับ เพราะว่าวันนี้น้องอันเราแล้วคือช่องไปเที่ยวกับน้องอัน เขาจะพาผมไปขี่วิบากกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเขื่อนหรือไปตรงไหน เพราะว่าตรงนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับ ที่ว่าน้องอันได้พาผมมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นที่นะครับเพื่อน โอเคไป เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วทำอะไรเรียบร้อย แล้วเราก็ค่อยไปท่องเที่ยวกันเพื่อจะไปขี่วิบากครั้งแรกของผมกันเลยนะครับเพื่อน ไปกันดีกว่า น้องอัน
ตื่นแล้ว
เอาตื่นแล้วจริงเหรอ
ใช่
เออ
แค่
เออดูตอนแรกที่นี่สว่างเร็วมากเลยอ่ะพอตื่นมาดูน้องอันเอ้ยน้องอันเราปุ๋ยเลย
จริงเหรอ
เออเราปุ๋ยจริงๆ
ตี 5เหรอ
ตี 5:30อ่ะอย่างกับ7 โมงเช้า
โห
เออ
ขนาดตี 2ยังสว่างเลยเนาะ
อ่ะตีสอง ตีสองนี้นะครับก็เราเดี๋ยวเรารอน้องอันตื่นให้สักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำ
ใช่
เดี๋ยวที่ดูพี่ประเชิญนะครับก็ตอนนี้ก็ได้กำลังนึ่งข้าวเหนียวอุ่นข้าวเหนียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม อันนี้คือซุ้มไฟที่เขาเผาถ่านใช่ไหมครับ ผมก็เรียกไม่ถูกนะพี่เราไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อืมเราเรียกอะไรก็ได้ครับตามที่เราเข้าใจ
อ๋อ
เรียกได้หมด
คลาสสิกมากเลยพี่ชอบมากเลยตื่นมาเห็นควันความมันไอของต่างจังหวัดเลยพี่ อ่า น้องอันไหนดูหน่อยสิตื่นมารู้สึกไง
โห อบอ้าวชิบหายเลย
เอ้ย เอ้ยใช่หรอ
ร้อนอยู่นะ
เนี่ยนะครับสาววิบากต้องนั่งคู่กับรถวิบากนะครับเนี่ยรถวิบากคู่ใจสองคันนะครับ เอออ่ะเดี๋ยวเราก็ตื่นกันนะเดี๋ยวเราไปกิน
เราก็จะไปบดกาแฟกันจ้ะ
บดกาแฟกินคงกินข้าวกันเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวดีกว่า ตื่นจริงกันแล้วเนี่ย
ตื่นแบบจริงจัง
หน้าสดใสมากเลยตื่นมาดูดิ
โห โอ้
อ่า
สดใสสุด
นี่ควันไฟนะครับ
ๆนี้เราก็จะบดกาแฟ
อ๋อกำลังนี่คือวิธีการบดกาแฟใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ
อ๋อ
กินกาแฟตอนเช้าแล้วก็จะพาไป ขี่รถเล่น
อ๋อพาไปขี่รถเล่น
ใช่แล้ว
ไอ้คือลองขับวิบากครั้งแรกดูดิว่าจะได้หรือจะล้ม
ไป test ก่อนเลยอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป test ก่อนเลย
<laughs> เดี๋ยว test เดี๋ยว test
คนว่าอยากเห็นบรรยากาศดีๆแต่ก็บ่ตื่นมาเบิ่งตอนเช้าให้มาดิ
หั่นหมูจ้ะจะทำผัดกะเพรา
อ๋อทำผัดกะเพรากินใช่ไหมโอ้รถวิบากโคตรแรง
ใช่
นี่เราก็กินผัดกะเพราหมู
กินข้าวเช้ากันก่อน
เราค่อยออกไปกัน
ใช่แล้ว
นะครับ โอ้พี่ไปเชลซื้ออะไรมา เอาพี่ได้ไปซื้อกระเทียมไปไหนมา
ไปเอาในหมู่บ้านครับ
โอ้หมู่บ้านข้างในใช่ไหมพี่
ครับ
เฮ้ยน่าลองไปดูบ้างนะว่าข้างในเป็นยังไง เป็นหมู่บ้านบ้านไม้หรือเปล่าพี่
ไม่ครับบ้านหมู่บ้านธรรมดา
อ๋อนึกว่าเป็นบ้านไม้เหมือนแบบทรงชาวบ้านกะลงกะเหรี่ยง เผื่อแวะเข้าไปดู
ไม่มีแถวนี้ไม่มี
เอาไม่มีเหรอพี่นึกว่ามี
มีแต่บ้าน ปกตินะครับ
อ่า
ได้รูปจักรูปน้องอ่านมาเนาะมันนี่ ฝากพี่ถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้
ฝากมันไม่น่าจะได้
นี้เราก็จะไปหินทางสีนะจ๊ะ ดูแดด
แดดร้อนมากเลยนี่น้องอาจจะพาไป
เออ อันนี้พร้อมแล้ว พูดล่ะ
พร้อมแล้วเหรอ
พูดล่ะ พร้อมกันหมดแล้ว เจอกันที่หินทางสีค่ะ